สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกัน เหมือนเดิมนะครับก็ในวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยหวยออกรางวัลที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปดนะครับแล้วก็ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกแปด เจ็ด เลขหน้า สี่ สี่ เก้า สาม สอง แปด เลขท้าย หนึ่ง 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 หก เก้า ศูนย์ มาดูกันนะครับในส่วนซึ่งผมเคยทำการพยากรณ์ไว้แล้วก็ใช้ระบบทฤษฎี มุมดาวเข้ามาเพื่อที่จะหาตัวเลขนะครับ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเลขซึ่งทำไว้ให้เนี่ยซึ่งไม่เคยทิ้งนะ คู่เจ็ดแปดแปดเจ็ดปีนี้ก็คงออก ครั้งที่สองแล้วเมื่อเดือนตุลาออกไปครั้งหนึ่งนะครับ สองตัวท้ายแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็คือตามนี้ของผมทำไว้ให้ชุดเดียวเลย นะครับสำหรับท่านที่ตามแล้วก็ในส่วนเลข เด่นจากราศีก็มีห้า สาม แปดแล้วก็เด่นวันเด่นเวลาก็มีหก สาม เจ็ด หก เลขก็จะออก ตามทฤษฎีดาวนะครับก็คือแปดตรงนี้นะครับในในส่วนตัวผม ไปเด่นที่สามไว้ความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ว่าสามมันก็มานะครับแต่มันไปอยู่ในรางวัลที่หนึ่งข้างบนตรงนี้นะฮะแล้วก็สามแล้วก็สอง แปด สาม สอง แปดตรงนี้นะครับ ส่วนหก เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ก็จะจับคู่กันมาตรงนี้นะครับผมเคยบอกเสมอว่าเลขชุดพวกนี้นะฮะสามารถนำมา เสี่ยงโชคเลขตัวหน้าเลขตัวท้ายได้แล้วก็ประกบเลขเข้าไปนะฮะ ส่วนเลข แปดซึ่งมันเป็นเกษตรมายืนอยู่นานเนี่ยปีนี้รู้สึกว่าจะมา ช่วงนี้มาบ่อยนะครับแล้วก็ตามมุมดาวด้วยนะครับก็เป็นไปตามทฤษฎีดาวทฤษฎี จุดยืนตามจักรราศีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกเจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวนี้ นะครับส่วนแปดเก้าเก้าแปดก็ เป็นหนึ่งหนึ่งงวดหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่าสามตัวเบิ้ลครับงวดที่แล้วก็หก หก เก้า หกใช่ไหมงวดนี้ก็มาแปดเก้าแปด นะครับส่วนสามซึ่งผมเน้นส่วนตัวก็มาออกตรงนี้นะครับแต่ว่า ก็คงต้องใช้ทฤษฎีเดิมนะครับสำหรับท่านหลายคนเนี่ยซึ่งติดติดตามงานผมอยู่นะครับก็ อาจจะนำทฤษฎีนี้นะฮะไปหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มค่า ซี พี เอ็ม สำหรับคนทำนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวมา พยากรณ์กันต่อในงวดของเอ่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับแก้ไขด้วยตามหนังสือจากหนังสือถ้ามีการผิดพลาดเป็นบางช่วงก็ ขอแก้ไขนิดนึงตามในคลิปนี้แล้วกัน นะครับในวันอาทิตย์ที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเลขเด่นตามจักรราศีเนี่ยผมให้สอง สาม ห้าแล้วก็วงเล็บด้วยหกนะครับ เด่นวันเด่นเวลาก็จะมี สี่ แปดแล้วก็ เวลาห้ากับหนึ่งอ่าห้าก็จะตรงกับตรงนี้ นะครับ ตำแหน่งดาว ดาวจันทร์ตรงนี้เป็นราชาโชคนะครับราชาโชคก็จะมีผลแล้วก็ ดาวอังคารเป็นเกษตรตรงนี้ นะครับ ก็ให้ให้ตัวเด่นคือสองและสาม แล้วก็ห้าก็ยังคงให้อยู่เป็นมหาอุดนะครับส่วนหก ตรงนี้หกเป็นเกษตร นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้เอ่อจะบอกว่าชุดไหนเป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่นเนี่ยก็คงต้องให้ในชุดซึ่งมันเป็นเอ่อเลขซึ่งมันมีผล มันได้ทั้งสองทางนะครับแต่ว่าในส่วนในชุดของเอ่อชุดสอง สอง สาม ห้าเนี่ยก็จะมีโอกาสเด่นมากที่สุดนะครับก็คือในเลขมุมดาวที่สองนะครับแล้วจะดูเลขมุมดาวแรกนะครับซึ่งเป็นในเรื่องของเอ่อของดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ก็จะมีหมายเลขก็คือจะให้ มีความโดดเด่นในเลขตัวแรกเนี่ยก็คงจะต้องมองเป็นเลขหมายเลขสิบหกนะครับ สิบหก เป็นตัวเด่นแรกนะครับตัวที่สองก็คงต้องเป็น เอาเป็นสิบแปดแล้วกันนะฮะเลขสิบแปดหมายเลขสิบแปดก็จะอยู่ในชุดของเด่นวันชุดนี้นะครับ พอๆกับ สิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็เป็น หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าโอเคก็เดี๋ยวจะให้ สองตัวนี้เซตชุดนี้นะครับ เซตชุดแรกนี่เป็น เด่นในชุดนี้นะครับของตัวทางเลือกแรกก็คือสิบหกกับสิบแปดนะครับส่วนทางเลือกที่สองก็คงเป็นสิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้าอันนี้หมายถึงตัวเลขของชุดนี้นะครับทีนี้มาดูในชุดของชุดดาวพุธก็คือหมายเลขสี่ก็จะมีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับก็ให้สี่หกเป็นตัวเด่นของเลขดาวนี้นะครับเป็นทางเลือกแรกส่วนที่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเป็นทางเลือกที่สอง นะครับอันนี้ตามทฤษฎีดาวนะครับ ในส่วนของชุดของชุดหกก็เป็นหกเจ็ด นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว โอเคหกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้า หกแปด หกเก้าได้ทั้งคู่เลยนะฮะเพราะว่ามันก็น่าสนใจทั้งคู่นะครับก็ให้เป็นหกแปดแล้วกันในชุดนี้หกแปดเป็นตัวเด่นไปนะฮะแล้วก็หกเก้าลองมาหกเก้านะครับ หกเจ็ดก็แล้วแต่ไม่เล่นก็ได้ นะครับหรือจะชอบก็แล้วแต่ละกันทีนี้มาดูในชุดเอ่อซึ่งออกไปแล้วก็คือมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็เลขซึ่งออกไปแล้วเหมือนกันก็คือในชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้ก็เป็น ก็ยังคงให้ แปดเก้าน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะเพราะเลขเวลามันออกแล้วมันก็ออกได้ออกได้อีกนะครับก็คือชุดนี้ก็มีประมาณนี้ก็คืออาจจะมีหนึ่งกับหก สี่กับหก หกกับแปดหรือแปดกับเก้า ทีนี้มาชุดมาดูชุดดาวซึ่งเป็นชุดเด่นชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ซึ่งเด่นตามจักรราศีซึ่งอยู่ตามนี้นะก็คือจะมีสาม ห้า นะครับสามกับห้าแล้วก็สอง ชุดแรกก็จะเป็นชุด ให้เป็น ศูนย์ สองนะครับ แล้วก็ศูนย์ สามเป็นทางเลือกแรกแล้วกันนะครับ ในส่วนศูนย์ห้าก็เป็นทางเลือกที่สองไปห้าก็ได้เหมือนกันนะครับคือเซตนี้มันสามารถเล่นได้หมดเลยนะฮะถ้าชอบเลขไหนเนี่ยห้าเป็นมหาอุดนะครับสามเป็นเกษตรสองเป็นราชาโชค หรือจะเป็นเลขสามตัวบนก็ได้สอง สาม ห้า สาม ห้า หก ห้า หก สองกลับกันไปกลับกันมานะครับนำมาผสมดาวนะครับก็คือเลขชุดนี้ถือว่าเด่นหมดนะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าแล้วก็จะมีชุด ห้า สอง สอง ห้านะครับแล้วก็ห้า สาม สาม ห้าอ่า เลขชุดสุดท้ายนะครับเลขชุดสุดท้าย ก็จะเป็นสอง สาม สาม สอง อ่าก็ ในวันอาทิตย์ที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ก็จะมีประมาณนี้สองเป็นดาวราชาโชคนะครับ สาม สามและหกเป็นเกษตร ห้าเป็นมหาอุดนะครับให้เลขชุดนี้เด่นทุกตัวเลยนะครับมีตำแหน่งซึ่งดีมากนะครับความโดดเด่นนะครับ ทำมุม ด้วยนะครับมีกับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าอยู่ตรงนี้นะครับ เก้าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เก้า เก้าก็อยู่ในชุดนี้ชุดของหนึ่ง สี่ นะครับ เก้าอยู่ในชุดหนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ก็ได้หนึ่ง หกนะครับแล้วแต่ชอบนะครับส่วนชุดนี้ก็ถือว่าให้อยู่ในในจักรราศีเดี๋ยวส่วนสถิติก็จะ มา พูดกันหลังจากนี้สักวันสองวันนะครับก็ลองมาดูกันในส่วนนี้รับ ตัวเลขชุดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ เลขสถิติให้ส่วนดาวคู่ผสมเหรอครับดาวคู่ผสมในในส่วนของตรงนี้ ก็ ก็สามารถนำเลขชุดนี้นะครับคิดว่าเลขชุดนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับชุดนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนคู่ตรงนี้ก็ให้เด่นเป็นสี่หกหกสี่ไปนะครับ ก็วันนี้ก็คง มาให้ สรุปหรือบีบตัวเลขในจักรราศี ประมาณนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเพิ่มค่า ซี พี เอ็ม ในการดูนะครับก็หวังว่า ทฤษฎีดาวของผมมัน มันใช้ได้ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางครับทราบจากที่ไหนมาก็ไม่เป็นไร นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกแปดเจ็ดเจ็ดแปด นะครับก็ในส่วนเลขในจักรราศีด้วยนะครับก็วันนี้ขอให้ทุกคนถูกหวยโชคดีไว้พบกันในคลิปข้างหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ